สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังวัวงามวันนี้บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมวัวงามควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง วันนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ สามสิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วพี่น้อง เดือนแรกใกล้สิผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะปีใหม่ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เป็นไหนเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าราคางัวราคาควาย คาดว่า ถ้า ดูแนวโน้มจากตลาดนัด ชมพูบุตรตลาดบ้านหนองแกร้อยเอ็ดผมดูแนวโน้ม ราคาขยับเด้พี่น้องเพราะฉะนั้นผู้ใดสิซื้องัวซื้อควายเขาคอกเขาฟาร์ม ฝ้าวเด้อพี่น้องเด้อผมว่า ดูทิศทาง เริ่มจะขยับ เพราะว่าราคางัวบ่เห็นราคาแสนมาหลาย มาโดนแล้วครับพี่น้องนานนานมากเลยราคาเงินแสนบ่บ่เห็น มื้อวันเสาร์ก็มีบ้าง มีหลายโตอยู่พี่น้องก็ หลัก หกหมื่น เจ็ดหมื่น มีนะพี่น้องก็แสดงว่า ผมว่าแนวโน้ม นะครับผม อาจสิมีคนซื้อหรือว่ามีคนซื้อแต่ว่าราคางัวที่เพิ่นเปิดไว้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ผมว่าคิดว่านะพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นจังไดก็ รอชมเนาะพี่น้องเนาะรอชมอันนี้เป็นคลิปแรกคลิปพิเศษพี่น้อง คลิปปลุกพี่ปลุกน้องคลิปเรียกน้ำย่อย <laughs> พูดนะพี่น้องรถแน่น ในห้อยมาหลายพี่น้องตอดจอดตลอดแนวตรงข้ามตลาดพี่น้องตลาดนัดบ้านเชียงหวางก็ตั้งอยู่เลยยโสธรมาพี่น้องประมาณห้ากิโลเมตรเลยบิ๊กซียโสธรมาประมาณห้าร้อยเมตรพี่น้อง อ่ะทางไปเสรภูมิ ทางไปร้อยเอ็ดละพี่น้องถนนแจ้งสนิทถนนใหญ่ อยู่ติดถนนใหญ่พี่น้องรถ จอดกันยาว หลายกิโลพี่น้อง จอดตลอดแนวทั้งสองฝั่ง ผู้ใดสิมาชม ที่ตลาดก็มาได้สะดวกพี่น้อง มาชมบรรยากาศมาซื้อมาขาย มาเบิงมาเลาะนะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไดตลาดนัดบ้านเชียงหวางคือคักบ่กับมาเบิงพี่น้องพุ่นงัวเขาชิวควายเขาชิวสิเขา ตลาดยาวเด้อพี่น้องยาวอาดลาดเลยเดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศเช้าๆนะพี่น้องเนาะ ก็ทักทายไปยังแฟนคลับแฟนเพจ บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามพี่น้อง เป็นจังไดเนาะอยู่ทาง บ้านพี่น้องหนาวบ่ ช่วงนี้ยโสธร อ่าอากาศ ถือว่า ตอนตอนเย็นอ่าตอนเช้าเย็นพี่น้อง ตอนบ่ายมาจึง อ่ามีแดดร้อนขึ้นมาแน่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนเช้าๆเย็นนะพี่น้องอ่ะเช้าๆจังสิเย็นอากาศหนาวพี่น้อง เบิ่งในห้อยเพิ่นก็ใส่เสื้อกันหนาว นะครับผมใส่หมวกอีโมงมาแล้วพี่น้องมา ซื้อมาขายกันเบิ่งพี่น้องนี่คือปากทางเข้า ประตูที่สอง ประตูที่สองส่วนใหญ่จะเป็นสายควายเข้ามาต่อไปนี่จะเป็นโซนควายพี่น้อง ประตูแรกจะส่วนใหญ่จะเป็นงัวพี่น้องจะเป็นสายงัว อ่ะนี่ให้ชมบรรยากาศเช้าๆเนาะพี่น้อง ทักทาย พี่น้องสร้าง อ่าแฟนคลับแฟนเพจสปป.ลาวไปจังไดเนาะพี่น้อง <laughs> มาชม งัวชมควายที่เมืองไทยเฮาคอมเมนต์กันมาเด้อพี่น้องเนาะอยู่ลาวสปปลาวเฮาพี่น้องเฮาเป็นจั่งใดราคางัวทางพุ่นราคาควายทางลาวเฮาเป็นจั่งใดพี่น้องก็ทักทายกันมาหลายคนหลายหม่องหลายบ่อนอยู่สปปลาวเพิ่นทักทายมาพี่น้องก็ขอบใจหลายๆพี่น้อง อ่ะ อยู่ลาวเพิ่นว่า เอาข้ามมาได้บ่ได้อยู่พี่น้อง นายฮ้อยเพิ่นก็มีความสามารถเอาข้ามได้ครับลองมาเบิ่งนะพี่น้องเนาะลองมาเบิ่ง พุ่นนี่คืองัวพี่น้องอ่านายฮ้อยเพิ่นดังไฟเป็น อ่าดังไฟฝิงเห็นบ่พี่น้องดังไฟฝิง โซนงัวพี่น้องหลายโซนงัวนี่หลายหลายโซนนี่จะเป็นงัวผู้น้อย งัวขุน อ่ะส่วนใหญ่โซนแรกๆพี่น้องอยู่ติดกับโซนควาย ถัดไปหันก็จะเป็นคนโซนควายพี่น้องควายหลายมื้อนี้คาดว่าตลาดแตกเพราะว่าเบิ่งพี่น้อง รถเข้าคิวเข้าแถวสิเข้าตลาด อันนี้คือประตูสองล่ะเด้พี่น้องประตูสอง ประตูแรกแห้งแน่นนะพี่น้องประตูแรกแห้งแน่นนี่บรรยากาศในห้อยเพิ่นก็มาต่อกันอยู่รถแหละพี่น้องมาซื้อมาขายกันอยู่รถก่อนสิเข้า ชะลอรถชะลอเพิ่นก็มาซื้อมาขายกันนะพี่น้องเนาะไฟไฟซื้อขายกันนี่บรรยากาศตะเช้าปลุกพี่ปลุกน้อง ฝากนี้ด้วยพี่น้องบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังวัวงาม อ่าปล่อยมื้อละสองคลิปงัวงามอ่าบ้านสมหวังวัวงามสองคลิป อ่าคลิปแรกก็ปล่อยทันทีถ่ายทำเสร็จเป็นคลิปสดเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นก็ต้องขอ อ่าอภัยนะพี่น้องถ้ามันผิดพลาดจังไดก็คอมเมนต์กันมาบ้านสมหวังวัวงามพร้อมจะ ปรับปรุงแก้ไขตามข้อคอมเมนต์ตามข้อเสนอเนี่ยบ้านสมหวัง Channel คือกันพี่น้องปล่อยมื้อละสองคลิปคลิปแรกปล่อยทันทีคลิปที่สองปล่อย อ่าประมาณสี่โมงเช้าถ้าบ่มีหยังขัดข้องเนาะพี่น้องเนาะถ้าคลิปขัดข้องหยังก็ช้าออกไปแน่อันนี้เข้าคิวหลายเด้อพี่น้องพุ่นเข้าคิวกันมายาวอาลาด ยาวตลอดไปถึงบิ๊กซีพุ่นเด้อพี่น้อง ห้าร้อยเมตรพุ่นเด้อประมาณนะพี่น้องเนาะ อ่ะ อ่าพี่พ่นทางบ้านเราเมยเป็นจังไดเนาะพี่พ่นตื่นแล้วยังเนาะ <laughs> ตื่นขึ้นมาหนึ่งเขาเนาะ ทักทายกันมาในเด้อพี่พ่นเพราะว่าเห็นมาหลายคลิป อ่าก็ทักทายกันมาคือฮอดคิดถึง อ่าแฟนคลับแฟนเพจหลายหม่องหลายบอน ทักทายกันมาพี่น้องทางภาคเหนือนี่พี่น้องดีใจ แฟนคลับแฟนเพจทางภาคเหนือหลายหลายพี่น้องทักทายกันมาหลายๆจังหวัด พุ่นในห้อยเพิ่นขึ้นไปซื้อเทิงรถเด้อพี่น้องบรรยากาศตาเช้าเขาคิวกันเข้ามาประตูสองตัวนี้ประตูอ่ะประตูแรกพี่น้องประตูแรกทางนี้ประตูแรกเข้ามาเป็นสายงัวเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นสายงัวเลยตรงนี้พี่น้องเพราะว่าโซนงัวจะอยู่โซนนี้ นะพี่น้องเนาะโซนงัวจะอยู่โซนนี้ พุ่นเขาคิวกันมาพี่น้องพูดอ่ะ หลายเด้อพี่น้องเขาคิวกันมา ตลอดยาวจนฮอดพุ่นละฮอดบิ๊กซี อ่าพี่น้องยาวอีหลีอ่ะโซนงัวเดี๋ยวบ้านสว่างงัวงามจะพาถ่ายงัวเป็นอันดับแรก จะปล่อยคลิปคลิปแรกอ่ะ เบิ่งพี่น้องอันนี้บ่ทันแจ้งนี่พี่น้องนี่ที่ทายถ้ำ เรียกอ่าน้ำย่อยอยู่นี่บ่ทันแจ้งยังมืดอยู่พี่น้องเดี๋ยวถ้าทายถ้ำเปิดราคานี่ก็จะให้แจ้งกว่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเพิ่งจะเห็นรายละเอียดเนาะพูดอะรถเพิ่นเขาคิวกันมาพี่น้องถ่ายบรรยากาศนี่เบิ่งในห้อยหลายเด้พี่น้องซื้อขายกันทั้งรถ พูดอะเบิ่งบรรยากาศคึกคักพี่น้อง อ่ะ ผู้ใดมีเวลาพอมา เยี่ยมมาชมอยู่ตลาดก็มาได้เนาะพี่น้องเนาะมาชม มาเบิ่งโตจริง ครับอยู่ในคลิปเป็นยังไงงัวนะพี่น้องเนาะ อ่าในคลิปอาจจะรายละเอียดอาจจะบ่ทอ ตัวจริงล่ะถ้าเฮาอยากเลี้ยงงัวอีหลีก็มีเวลาอยากให้มาเบิ่งอยู่ตลาดอยู่ล่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาบ่มีเวลาอีหลีก็เบิ่งคลิปสอบถามรายละเอียดโทรเพิ่มเติมจากนายฮ้อยเพิ่นก็ได้ตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้ในคลิปนะพี่น้องเนาะ ก็พอได้เนาะพี่น้องเนาะพูด รับรองว่าแน่นมื้อนี้เพราะว่าเบิ่งแนวโน้มแล้วรถหลายพี่น้อง อ่ารถยังหลายอยู่พุ่นน่ะเข้าคิวมาหลายเด้พี่น้องพุ่นน่ะ ยังแน่นอยู่มีแต่รถใหญ่ๆพี่น้องเข้ามา พี่น้องทางภาคใต้ก็มีเด้พี่น้องทักทายกันมาอยู่จังหวัดใด ช่วงนี้ภาคใต้เป็นจังไดฝนเนาะพี่น้องเนาะมีฝน อ่า ทักทายกันมาอยู่จังหวัดใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแฟนคลับแฟนเพจ ทางอ่า จังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ จังหวัดเลย อำเภอหนองหินจังหวัดเลยเพิ่นว่าก็ รู้สึกว่าเพิ่นทักทายมาทุกคลิปก็ดีถือว่า ให้กำลังใจบ้านสมหวังวัวงามมาโดยตลอด นะครับผมได้กำลังรับกำลังแรงใจดีๆอ่าก็ขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งพี่น้องอุ้ยรถคันนี้ก็มาหลายพี่น้องอุ้ยหลายพี่น้อง เพิ่นกำลังมาอ่ะคงสิเอาไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องคลิป อ่ายีเรียกน้ำย่อย คลิปผูกพี่ผูกน้อง อ่าคลิปโอ้ควายทางผีงาม อ่าคลิปมาบอกมากล่าวกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมนะพี่น้องฝากทั้งสองช่องช่องบ้านสมหวัง Channel ช่องบ้านสมหวังวัวงามบ้านสมหวัง Channel ก็ไปสายควายพี่น้องอยากเบิ่งควายก็เข้าช่องบ้านสมหวัง Channel ถ้าอยากเบิ่งงัวก็เข้าบ้านช่องอ่าช่องบ้านสมหวังวัวงาม ถ้าอยากเบิ่งทั้งสองช่องก็เข้าทั้งสองช่องนะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งสองช่องนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องอุ้ยเข้าคิวกันมาคึกคักแล้วพี่น้องมื้อนี้คาดว่า งัวหลายควายหลายพี่น้องอ่ะ คงสิพอๆกันแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามบ้านสมหวัง Channel จะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกัน สวัสดีครับ